อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
คุณครูนี่ไง
ระวังหัวนะ
อ้าวคุณครู โดนเบียดตก
อะไรวะ
โดนเบียดตกไปเลย
ของเขาเอง
โกงโกง
โอ้ย้
โอ ย
และความฮาก็ยังคงดำเนินต่อไป
รอมาด้วยอ้าอ้า
เร็ว Oh my god
เปิดเลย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 
โอเคค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Ultimate Chicken Horse นั่นเองค่ะ โอ้
เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปมันดูมันขึ้นไปข้างบนข้างไหนขนาดไหนเนี่ย
อะแล้วเกตอยู่ไหนอะ
อยู่ในอวกาศเรียบร้อยแล้วครับ
Oh my gosh โอเค
ไอ้ตอนนี้ผมอยู่ตรง
เรามาอยู่กันใน part สามแล้ว
เย
เย้
้
อยู่กับ
กันและคุ
newzkung raccoonza Progress89 กึกกึกแล้วก็ GreanGamer
เย้
อ่ะแล้วเขาอ่ะ
EvaGamer ครับ
ฮอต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 
โอเควันนี้จะเล่นด่านอะไรดีเอ่ยหมดอะไรดีเอ่ย
เฮ้ยอ่าน rooftop ดีกว่า basic มั่ง
Rooftop ปิ้นน่ะเหรอ
เออคืนคืนสู่สามัญ
มา ปะ
สามารถคนละด่านกัน
ย่า ย่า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 
เอาแหละ
Yeah
คุณจะคุณอ๋อคุณครูชอบธรรมชาตินะฮะ
ธรรมชาติ
<laughs> คุณครูเลือก waterfall ตลอดนะคะ
ไม่ใช่
เฮ้ยฟาร์มแน่เลย
ของด่านนี้
เอ้
ฟาร์มจริงด้วย
จริงด้วยเดอะฟาร์มจริง
ฟาร์ม
ด่าน
ด้วย
The Farmer
โคตรมาตรฐาน ดูง่ายนะ โอด
เนาะ
ของก็ดูง่าย
เหมือน เหมือนจะง่ายนะ
มันจะง่ายหรือเปล่า
งั้นต้อง เอ่อ
อ่า เดี๋ยวมันจะง่ายจนเกินไป อ่า เดี๋ยวมันจะง่ายจนเกินไปอ่า
โอ้ จะไม่จะงอย
เอาจีจีเลยคราวนี้เครียดเลยคราวนี้
อืม <laughs>
เครียดเลยคราวนี้ โอเคเดี๋ยวโดดกลับ อืมยังไงดีนะอ่าอืม
อื
อ๋อ
ม
อ๋อเราลุงเลิกไปไหนทางนี้อ่าเดี๋ยวทางนี้ฮะมา
อ่า
อ่า
ทางนี้นะครับ มันไปไม่ได้
เออ
ไก่ชาวบ้าน
เออเออ
เออมาอยู่ที่ที่เดียวกันนะ
ตายรัวๆตายรัว
ตายสี่มีเกียว
ตาย
ๆเย้
ตายสี่มีเกียว
ถูกต้อง
รอกับดักก่อนใกล้สร้างทาง
อืม
อืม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 จะปิดโลทำไม
อืม
ลงได้
ไม่ให้เอาไปไหน
เอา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 ไปไหนอะ ทำผิดตัว
<laughs> คิดไปไหน ยังรู้จักกลับมา
โอ้
เอ๊ะ
ได้ โอ้ยมีก็ไม่ได้คะแนนสิ
ดูเล็กเลย
ง่ายเกิน
โอ้ ย
double warp ด้วย
ไอ้วาบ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 กวาบจักวาบ มันง่ายเกินไปไหมเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ง่ายแล้ว
เฮ้ยใครหล่นลงไปก่อนนี่คือจบนะ จี จี นะ
โอ้
อ้าว
เราต้องมีผู้เสียสละ เจ้าแย่มาก
นี่ไงผู้เสียสละพี่กิต
โคตรเลยอ่ะ โอ้มันไม่มันมัน
เสียสละคนหนึ่ง เปล่าตายหมดเหลือแค่คนเดียว
เฮ้ยกับดักแบบนี้ก็ก็แนวดีนะ
เออมันก็ต้องมีผู้เสียสละนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
กิจจะดีหรือ
นี่ไงรับรองโอเคอยู่
นะ ไม่รีบไม่รีบไปกันก่อนไปกันก่อนเลย
เอาไม่ดีวะเหรอ เฮ้ย
เอาไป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 ดิไปดิ ไปดิโอ้
เอาโดนพาตูนเลย
ย
ใครไปก่อน
อืม
เราต้องมีผู้เสียสละนะ
อืม อืม
เอ
เฮ้ยมันมีที่กั้นอยู่มันมีที่กั้นอยู่
เอ เอ
กั้นอะไรอ่ะ
มันมีที่กั้นอยู่
มันมองไม่เห็นพี่กิตลงไปตายข้างล่างดี
เอาก็พี่ตายตรงนี้ทำไง เฮ้ยคุณครูเห็นไหมมันมีที่กั้นอยู่เห็นเปล่า
อ้าว
เออจริงด้วยมา
มีที่กั้นอยู่
แม
ขอบคุณครับผม
ปแมปแมป
โอ้ my
แมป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  เฮ้ยย่ออ่ะ
ใจเย็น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 คุณครู
อ่ะเออเออ
สู้สู้
ครูไหวไหม
เฮ้ยไอ้ปล่อยฉันไป
เมื่อกี้คุณกินขึ้นได้เลยคุณขึ้นได้เลย
คุณครูถ้าเกิดมันกด
เออเออ
บี ค้างอ่ะมันจะดีมากเลยนะ
กดบีค้างทำไม
เป็น skill พิเศษในการตาย
เออ
อ้าว
ยอมแพ้ไง
ฆ่าตัวตายนี่หว่า
เพิ่งรู้เหรอ
คุณเกณฑ์หลอกผม
โอ้ หลอกคุณครูทำไม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยนะ
โหดร้ายจิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดจึงไม่รักกัน
จีจีเลย เอ๊ะไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้ยตาย
เอาเวรประกรรม
เอาเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อ่านด้วยนะ เย
Yeah
้
yeah
ได้เหรียญด้วย
ทำไมอ่ะเราตายกันเลย
yeah อย่างน้อยนะคะเราก็
comeback กันหมด
Come back come back
ไม่โล
ทำไม
เดี๋ยวนะนักโคตรงนั้นเหรอ
ใครวางระเบิดวาร์ปไปแล้ว
อ้าอย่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 าช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวโปรดเถอะ
คุณดิวรอดไหมคุณดิวคุณดิวคุณดิว
อภัยให้ผมด้วยอภัยให้ผมด้วย
อภัยให้อธิษฐานนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้คุณดิวเอาวิกฤตวิกฤต
โอเค
เอาเอา
เออ
จบ
เอาเอาเรียบร้อย
เออ
โกเกมเลย
เฮ้ยใครวางอ่ะ
เอาว่ะ
โหดร้าย
โหดร้าย โอเอโอเอนะ
อ่ะ ทำร้าย
นี่เนี่ย
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวง่ายไป อี
เออ
อ้า
อ้าวตายได้ไงวะ
เดี๋ยวไข่เลย
กำ กำ
ดูลูกไฟดิ
เดี๋ยวไข่
อยู่
ไป
เดี๋ยวไข่เลย
เดี๋ยวใคร
เดี๋ยวไข่เลยเมื่อกี้
กำ
<laughs> น่ากลัวมาก
เอาวับ อยู่ในกำมือโปรเกรสแล้ว
ว้าวกลับมาแล้ว
เอาให้ผมผมไหนวะ
<laughs>
ยี่วางไหนวะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเรียบร้อย
เอาชิบ
ว้าว
ไม่เจ้าทำอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย เอาเวรกรรม
เอาคุณครู
โดนวาร์ปกลับมาตายเอาชนะเลย
เอา
กูเกณฑ์ไม่ถึงเรือ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เวรกรรม
พี่เกตพี่เกตสู้สู้พี่เกตเอาเอาเอา
เออ
เอาเอา
กดบี แน่เกต
เอา
เออ
กด บี ก็ได้พี่เกตเชื่อผมพี่เกตจะได้สบาย พี่เกตเร็วพี่เกตกดเร็วยอม
มันเมื่อยนะมัน
ยอมก่อนยอมก่อน
เฮ้ย
เมื่อยนะ มันเมื่อยนะ
ยอมก่อนพี่เกตยอมก่อนพี่เกตเร็วกด
มันเมื่อยนะ
B กด B กด B
เอ้ยทำไมไม่ได้อะ
B B B พี่เกต B B B เร็ว B เร็ว B เร็วพี่เกต
โอ๊ยไม่ไม่ได้
เร็ว
ยอมเถอะเกต
ย้อนแย้งย้อนแย้งเร็วเร็วพี่เกตเร็วย้อนแย้งแล้ว
เฮ้ย
มือ
โอ้โห
ได้เฉยอ่ะ
สั่นขึ้นได้
เกือบ B แล้วอีกนิดเดียว
Yeah
No point เลย
เออไม่มีใครได้คะแนนเลยดูเออ
Yeah
อ้าว
อืม
Yeah
โอ้แบ็คโฮนั้น จะรอดแล้ววะ
จบเลยครับ
G G V P G G W P
มันจะไปยังไงวะนะ
เฮ้ยเรามีทางไปได้ฮะนี่เราระดับ
Oh my
ระดับม้าอยู่แล้ว เอาชิบชิบ โอ้ยเอา
ดับมาอ้าว
เอาคุณครู
แล้วผมจะไปยังไงวะเนี่ย
นายคู่ นายคู่มหาเทพเล่นเป็นขิง
เห็นเห็นลูกไฟไหมเห็นลูกไฟนั่นไหม เห็นลูกไฟนั่นไหม
พี่โอ
มันเหมือนกับไอ้นั่นอะ <laughs> เรียกว่าอะไรวะทาง
วงแหวนดาวเสาร์
เออใช่
ดาวเสาร์ดาวเสาร์
อืมมีแต่ของดีๆ เออเอ้ยอะอึบอึบ
เอาอีกแล้ว
เอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอ ต้องพยายามต่ออ้าวอีดกิด
เอา ทำไมเนี่ย
เอาอีกแล้วอ่ะโอ๊ยปวดนิ้วโอ๊ย
ต้องฝึกขึ้นใหม่
โอ๊ย โอ๊ย เอาอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไหลลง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 
ต้องจะ เอ้ย
ไหลลงไหลลงเอ้
ไหลลง
ย
เออไม่ทัน
อะไร
ไม่ไหลลงเว้ย
ทำไมเนี่ย
จี จี ดับเบิลยู พี
สนุกเลยเรา
เออเออโอ้โอ้
โอ้
อืมระเบิดนี่
ดูดิดูลูกไฟดูดู
อ้าวเฮ้ย
นั่นกันเป็นสารเคมีเลย
ลูกไฟ ดูลูกไฟดิว้าวว้าวว้าว
อ้าวสวัสดี วาบ
กำ
โอ้
อะไร
เอา
เอาเวรกรรม
โอ้ยคุณครู
ไหลลงบ่อเลยหล่อลงเบื้อย
ครู
ชะตากรรมที่แสนยิ่งใหญ่
หล่อลงเบื่อยเออ
ชะตากรรมที่แสนยิ่งใหญ่มักจะมาพร้อมกับภาระอันใหญ่ยิ่ง
กำ
อืม
คุณครูแค้นมากนะเมื่อกี้
นี่
<laughs>
ความแค้น
ขั้นลบมันออกไป
ใช่
มันกลายเป็นง่ายเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
ง่ายอะไรเกตายนะ
เอา เอาโดนอะไรคุณครูทำไม
อ้าว
อ่ารอด
Yeah
แถบเขาเอง
โอ้โห I be back
I'm build back I'm build back คุณครู
ผมไม่ได้ทุกคนก็ต้องไม่ได้
โดนวางไม่ได้โดนวางไม่ได้
โถ่เอ้ยของหมดก่อน ประตูนี่ว้าเปิดมาก่อนเลย
อุ้ยไหลไหล
เอาโดนผ่าโดนผ่าตูด
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ช้านะถ้าช้านะเกณฑ์ถ้าช้านะ
เอา อีกแล้ว เอาอีกแล้ว
อ้าโดนบาดตูด
เอาอีกแล้ว
เกตบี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 พี่เกต
เอา
บีบีพี่เกตเร็วบี
เมื่อยมือไหม
บีเร็วพี่เกตบีบี
อ่ะ เออ
บี
เออ
ถึงกะไม่ถูกแล้วเนี่ยกะไปหลาย
บี
เออ
รอบแล้ว
บี
เออ
อ่าไม่บีตายเองด้วยข้างๆผมนี่โอ้โหไถตูดเลย
เออ สุด
ไถ่ตูดนะโอนะ
แถบแถบแถบตา
โอ้สามแถบเลย
คุงโหดร้ายฆ่าสามคน
นิวคุงผู้หัวร้ายอย่างนี้เราต้องเอาตรงนี้ลื่นฮะ คือไม่ให้ใครเข้าใช่ไหม อ้าว
ไวไปไหน อ้า
ว้าว
ลงมาด้วยกันเลยไหม
เรามาอยู่ด้วยกันเนี่ย
เฮ้ยอ้าอ้า
เอื้อ
อ้า เออโดนกอบโกย
เดี๋ยวเดี๋ยวนิวคุงได้สามแท็บอีก
ถ่ายก่อน
no win no point
แอด
เอาอะไรดีนะ
แค่นี้ก็เหนื่อยพอแล้วยังจะเอาแนวมากั้นนี่
โอ้โห
อ้าว
เอาโดดโดดเฉยเลย
ปาดมาพอดีเข้าซอยเลยพี่กิต
จังหวะ จังหวะปาดจังหวะเอาเกตอาหารแมววิ
เอื้อ
อ่ะ
สกัสเลย
ลงให้พอดีจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันเป็นมันเป็นอะไรที่เมื่อยมือมากเลยนั้นนะ
เฮ้ย เออ
ใช่คุณครู
นิดเดียวพอนิดเดียวพอนิดเดียวพออย่ารัวอย่ารัว
เออ ไปไป
ปล่อยไหลนิดนึงอ่ะค่อยกระโดด
ปล่อยไหลอะไรล่ะมันทำยังไงล่ะคนเดียวปล่อยไหลนะ
ปล่อยไหลลงไปประมาณนิดนึงแล้วก็กระโดดตึกเข้าไปอ่ะเออ
ตอนนี้อยู่สูงสุดอ่ะ
นิดนึง
อ๋อ อ่ะ
<laughs>
เออเออ เออ สไลด์ลงบ่อเลยครับเนี่ย
อืม
บีบีคุณครูบี เดี๋ยวเดี๋ยวอีตรงแบ็คโฮนี่มันจะแปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนเลยดิ
ไม่บี
<laughs>
ยูเมโอนาตาเอื้อ
ตัวแทนแห่งดวงตะวันจะลงทันแกเอง
อ่า
เอื้อ
เดี๋ยวจินเขียนมาคูเล่
เอื้อบีเ
ไม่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 บี
ขึ้น
ลย
ไม่บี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 
บีอะเนี่ยครู
ไอ้นี่ไอ้นี่นี่คลิกขวาค้างก็ได้คลิกขวาค้าง
จะไม่บี เดี๋ยว
จริงลองดูดิมันมันจะคือเริ่มเกมใหม่หมดเลยคุณครู
เอาละเราต้องเอ อย่าย่าย่า
อย่า
ย่า ย่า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 
คุณครู
อะไร
บีคุณครูบ
คีรูพอถึงครูพยายามมันหนักมากกันไปแล้วจนเกิดขึ้นบีเนี่ย
ไม่ ไม่
บีคุณครูบี
ไม่ ไม่ผมจะพยายามอีกนิดนึง
บี
คุณครูปลุกเลยนะกับเสร็จแล้วเมื่อไหร่อะนอนละ
บี
กามนิ้วขึ้น
ปลุกเลยนะ เออได้ยังดีเนี่ยเออกด ไม่ยอมแพ้อีกนิดนึงได้แล้วได้แล้วจะถึงแล้ว
กดไม่ได้
ยังไม่ได้
อีน้ำนี่มันจะอะไรกันนักกระดาเนี่ยน้ำ น้ำเนี่ยเออ
เอ้ยได้เฉย
น้ำไม่เกี่ยว
Yeah.
เอาอันเดอร์ด็อกเลยค่ะ
Yeah.
โคตรโหดกว่าจะผ่านทรหดอดทนที่ไหน
เราจะไม่ให้ใครกระโดดอีกต่อไป
พี่กิตทำอะไรพี่
นึกไม่ออกว่าจะ
เราจะไว้ตรงนี้เราจะไม่ให้ใครกระโดด
เฮ้ยเข้าไง
มันแปลว่ามันไปไม่ได้เลยนะ
กรรม
มันจบแล้วล่ะ
วางไม่ถูกเลย
ถึงผมจะเข้าบ้านแล้วผมจะนั่งรอยเนี่ย
เออเราจะเรายืนดูลูกธนูของเราดีกว่า
ยืนดูลูกดู พี่เกดยืนนิ่งๆเลย
เย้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 
ว้า
เชิญจ้ะ
เราไปตายในที่ที่ดีๆ เอ๊ะ
<laughs>
เออ
No point
จีจี
No winner no point G G W P A A B
ไอ้ วาร์ปวาร์ป
ระเบิดใครเอาไอ้ดีๆด้วย
C
ระเบิด โอ้โหจุดวาร์ปด้วย
อุ้ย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 เฮ้ย
ระเบิดตีแล้วแล้ว
เฮ้ย
ไป
ไอ้จุดวาร์ป
โอ้โห
จะไป
โคตรน่ากลัว
เอ้าโดนผ่า
วาร์ปมันน่ากลัว
นิวคงมันน่ากลัวมากเลยสุดแล้ว
มันวาร์ปยังไงวะเนี่ย
เอ้าคุณครูโดนอะไรอ่ะโดนอ๋ออาหารแมว
ตายเลยโดนโดน วิดกัด
เห็นจุดวาร์ปแล้วไม่ไหวจริง โอ๊ย
อืม ไปไงดีวะ
คือยังไงก็ต้องเข้าวาร์ปครับ บังคับให้เข้าวาร์ป
ก็วาร์ปทีนึงแล้วก็วาร์ปกลับมา วาร์ปกลับ เออ
โอ้โห แท็บเกต
Yeah.
ผมวางตรงนี้แล้วมันจะสปริงขึ้นไปได้ไหมกระโดดข้ามมาเลยนะ
<laughs> ปิงไปไหน
ได้นะ เอา
อ่า
โอ้ดูดิ
อืม
ทำไมมันแลดูเหมือนสมรภูมิตรงนั้นล่ะพี่กิต
โอ้ย
ถ้าเราไปไงวะเนี่ย
อืมก็วิธีเดิมแหละ ได้อยู่
อุ้ย
อ้าว
โอ้
เอา
เย้ นิวคุงวับไปวับมาเล่น
ว้าไปว้ามา
ผ่านไปเลย
ผ่าน
โอเค
ผ่านไปเลย
เออ
อ้าวยังไม่ได้อะ
เอาเหลืออีกด่านหนึ่งเหรอ
ตาม
น่าจะเฉียดขอบอีกนิดนึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
เออ เดี๋ยว
อ่าปล่อยวาร์ป
เอ๊บ เออเอ๊บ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 เออหวัดดีจุดวาร์ป
เอาเกลเหรียญมาจากไหนอ่ะ อ้าว
ไม่บอก
หวัดดีเอ
โอ้ย
อ้าว
อ้าว
รอดได้ยังไง
ดูธนูจับปากหัวจับจับ
เย้
โอ้โหแท็บรัวๆเลยแท็บรัวๆเลย
เหลือหกสิบ
และคูณอีกแล้ว
คุงโคตรเก่ง
เท่าไหร่เนี่ยหกสิบ
หกสิบ อ่ารอบสุดท้าย
รอลงเบื้อยไป เออ อยู่ที่เดิมนี่แหละ
ไม่ใช่ rooftop ไม่ใช่ dance party
เย
โอ้โหแมนชั่น
โอนแมน้ชั่น แทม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 
อ่านในตำนาน เลือกของยังไว
เอ๊ะแล้วของเราอยู่ไหนเนี่ย
เอาไว้
เอาเวรกรรมยังไม่ได้กดเลย
เวลามันหมดลืมลืมดูเวลา
กำ
เวลาเลือกของห้าวินาที
อืบ โอ้
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยรอดได้ไงวะ
จงตาย
เฮ้ยเราต้องให้ไม่ให้ newzkung ได้คะแนน
มึงตาย
ต้องผ่านให้หมด
ได้ได้ได้
ว้าว
โอเค โอเค
คุณครูโดดไม่ได้
เออ
โอเค
เออ
เย่
yeah
วู้ฮู้
เฮ้ย
yeah
อืม
yeah
เอาเวรกรรมยังไม่ได้หันเลือก
ลืมจริงๆด้วยเวลามันห้าวินาทีในการเลือกของ
yeah yeah
เออ ห้าวินาทีในการวางของเลยแหละ
ใช่
ใช่
หนูลืม
โอ้ยจำผิดตัวไปมองตัวเก๋เฉยเลย
โอ้ my god เออโอ้ย
ตายกันบ้างเถอะตายเถอะตายเถอะนะตายตาย
<laughs> นิวคุงไม่ตายหรอก
ด้วย
อืด
เราต้องเด้งชีพเป็นล็อกแมน
ใช
ชั่ว่ อ่าเป็นไงล่ะ
ใช
เสมอแน่เลย่วะ <laughs> รอบนี้
เฮ้ย
อ้าว
คุณครู
หัวผมก็แรงตามไม่ทันนะหกสิบ
เฮ้ย
เอ้ย
อื
เฟิร์สไม่ได้อะไร
อ้าว
น้ำมันเหนือก
น้ำมาเดือกมาเดือกมาเดือก
เลือกของไม่ทันนะทำไมที่เราเลือกจัง
นั่นน่ะดิ
ไม้หนา
โอ้ย
โอ้ยแอบไปเอาเหรียญตั้งแต่เมื่อไหร่
<laughs>
เดี๋ยวเห็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ทัน
น้ำมาเดือก
อ่า
อืมเอ้ย
เนี่ย
เอ้ย เหรียญ
มึงเลือกได้เหรียญกู
เหรียญเหรียญ
โอ้ยเอ้ยอ่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ยสุดยอด
เอ้ย อ่า เฮ้ย
เฮ้ย
กว่าจะได้
ไหนผมตามไม่ทันนะเนี่ย
เออ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
อีกสองเทิร์น ไอชา
ไม่ทันเลยเมื่อกี้ผมเลือกของไม่ทันจริงๆ ช้าเกินไปหรือเปล่า
เอาวางไม่ทัน
อุ้ย
เอาไอ้คุ้งเป็นอะไรอะ
นิวคุ
โอ้สิบเปอร์เซ็นต์มันกดดันนะเฮ้ย
มองผิดตัวใช่ไหมเนี่ย
ง อืม
เฮ้ยอะไรอะ
อืม
เอ้ย
เกตเอาเหรียญมาอีกแล้ว
อืม yeah
เอ้ยอ่า
yeah
เออ โอ้
เหนื่อย
นึกว่าจะไม่รอด
อันด็อกก็ไม่ได้โดยประเด็น
yeah
เฮ้ยตาท้าย
last turn
ของขวัญ
โอ้โห
เอาเอาไม่ทันอีกแล้ว
ขอมอบดอกไม้ในสวน ขอมอบดอกเออ
<laughs>
เต็มหัวเลย ร้องเออเลย
เออ
<laughs> ด้วยกัน
เออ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 
เฮ้ยคุณครูนี่เอาซากไก่ตกมาแล้ว
เออ
ไปไงวะน่ะ
ไปเลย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 
<laughs>
จะยิงอ่า
ไปเลยโว้ โว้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 
โอ้โหเข้าได้
โอ้ยได้ไงเดี๋ยวคุณยังโดดเข้าไปได้แก
แต่ไม่ถึงหรอกคะแนนผมไม่ถึงหรอก
yeah
โอ้โห เอา โดนม้าโดนบังอ่ะ
Ultimate Horse
เย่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 
เป็นผู้ชนะแต่โดนบังคืออะไร
ไม่โดนบางเห็นเห็นแต่ม้าตอนเนี้ย
เห็นตะตูดเอาของพี่เห็นนิวคุงบัง
หนูเห็นแต่ม้าเลยบ้าแล้วมาปิดกัน
ปิดตรงป้ายปิดตรงป้าย
โอเค
ป้ายไหนป้ายอ๋อป้ายคะแนนใช่ไหม
<laughs> โอ้ my god โลกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็เป็นเกมที่สนุกนานมากนะครับผมแล้วก็เหนื่อยมากก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเล่นร่วมกันหากันนะครับผมกับเกมสุดยอดไก่มาและคุณคามิเลียนนั่นเองนะครับผม
เย
ครับเย้่
อีกัวน่า
ไปก่อนนะครับติดตามอย่าลืมติดตามทุกช่องนะครับผมช่องกิต EvaGamer ช่อง Progress89 ช่องคุณครูเกียนเกมเมอร์ช่อง raccoonza ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
เย้
ครับเย่
เออ part ต่อไปลดคะแนนอีกวะเนี่ย
<laughs>